เมื่อใกล้คริสต์มาสที่ผ่านมามีมีมคลิปหนึ่งก็เข้ามาแทนที่ TikTok โดยเรียกง่ายๆว่าผู้ชายที่ร้องเพลง Chestnut Roasting on an Open Fire โดยมีใบหน้าที่ beautiful smile ดวงตามีออร่า and the voice of an angel ซึ่งเขามีชื่อว่า Anuc Atittawan ชื่อนี้เรียกถูกไหมอันนี้ผมยังไม่ค่อยแน่ใจนะ และเขาแถมยังเป็น user แอปคาราโอเกะอย่างแอป Smule นับตั้งแต่ที่มีการร้องเพลงกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ใช้ในแอป Smule เหมือนกันชื่อ หนึ่งสามสามสามหก
เฮรา
ก็เริ่ม repost วิดีโอของพวกเขาไปยัง TikTok และเขาก็เข้ามาแทนที่แอปนี้ทั้งหมด โดยแทรกลงใน template วิดีโอ CapCut หลายๆ คลิป ได้ครอบครองหน้าฟีด For You ของผู้ใช้ทั่วไปใน TikTok
มอบชีวิตต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้ง
และแถมแทนที่อันอื่นด้วย
I don't want a lot for Christmas. Last Christmas, I gave you my heart.
Last Christmas, I gave you my ass.
Merry Crisis, Merry Chrysler.
โดยส่วนใหญ่คนที่ร้องใน Smule ร้องเพลงคริสต์มาสหลายเพลง และแล้วครับวันนี้ผมก็จะได้มาพูดถึงเจาะประวัติของ Anuc Atittawan ว่าทำไมถึงดังใน TikTok มากนัก และกลายเป็นมีมได้อย่างไร
再会会相离，千
ใครคือ Anuc Atittawan บนแอป Smule แม้ว่าเขาจะเป็นที่รู้จักในชื่อ Chestnut Roasting on an Open Fire บน TikTok แต่ผู้ใช้ในแอป Smule อย่าง Anuc Atittawan ก็เป็นผู้สร้างที่แพร่หลายในแอปของเขาเองมาเป็นสักระยะหนึ่งแล้ว สำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยในแอป Smule นั้นก็คล้ายกับ TikTok เพราะมันออกแบบมาสำหรับมินิมิวสิกวิดีโอโดยผู้ใช้ Smule ก็จะเลือกเพลงที่ต้องการร้องแบบคาราโอเกะและแถมในระบบในแอปมีเพลงและเนื้อเพลงสำหรับทุกคนเพื่อให้ทุกคน
สามารถฟังวิดีโอ
ที่พวกเขาร้องเพลงได้
Stay in the middle, like you a little.
นอกจากนี้แล้วยังสามารถร้องเพลงคู่กับผู้ใช้รายอื่นได้ ซึ่งคล้ายกับฟีเจอร์การ duet บน TikTok
I really wanted to do this song, but I left for like a week. So here I am, super late. But
เขาไม่ได้จ่ายนะ โอเคมาต่อ
Anuc Atittawan เป็นผู้ใช้ Smule ที่ร้องเพลงโคตรเพราะจริงๆ และเป็นชายชาตรีรุ่นใหม่เลยก็ว่าได้เลยทีเดียวเชียว โดยโปรไฟล์ของเขาก็จะมีผู้ติดตามประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คน และการบันทึกมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน Recording ณ เดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง ในตามประวัติของเขาแล้ว เขาชื่อเล่นชื่อว่าอนุชหรืออนัทนี่แหละก็อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน และปัจจุบันเขาอาศัยอยู่ที่อิตาลี แล้วอันไหนคือคลิป original ที่เขาร้อง Chestnut Roasting on an Open Fire บนแอป Smule ล่ะ basic สุดเลยเมื่อ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา ประมาณ เก้า ธันวาคม Sweet Oil Anut อ่านผิดขออภัยด้วยได้โพสต์การ cover เพลง The Christmas Song ของนักร้องสุดคลาสสิกอย่าง Nat King Cole ซึ่งแน่นอนว่าเป็นเพลงที่มักจะได้ยินคำนำหน้าว่า Chestnut Roasting on an Open Fire Jack Frost Nipping at Your Nose
Chestnuts roasting on an open fire.
และในวันเดียวกันเขาได้โพสต์ cover เพลงคู่กับผู้ใช้ Smule อย่าง หนึ่ง สาม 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 หก
เฮรา
สองวิดีโอทั้งหมดนี้ก็กลับกลายเป็นว่ากลับตาลปัตรเลยทีเดียวเลยว่าเป็นวิดีโอที่เริ่มเผยแพร่บน TikTok อย่างรวดเร็วจริงๆ แล้วทำไมถึง Chestnut Roasting on an Open Fire ถึงกลายเป็นมีมดังบน TikTok ทุกอย่างเนี่ยเริ่มต้นจากการ repost ของช่อง TikTok จากเฮราโรอานีเมื่อ เก้า ธันวาที่ผ่านมา เฮราโรอานีเป็นผู้หญิงคนเดียวกันกับผู้ใช้บน Smule ช่อง หนึ่ง สาม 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 หก
เฮรา
ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้ repost วิดีโอจาก Smule ของเธอเอง และของอนุชมาระยะหนึ่งแล้ว
Your heart, serve your soul.
However เพลง The Christmas Song ก็กลายเป็นไวรัลในช่วงพริบตา
และ
Of course เหตุผลที่แท้จริงในการร้องเพลงของคุณอนุกำลังแพร่ระบาดในขณะนี้ ก็เพราะว่าวิธีการอ่านออกเสียงเนื้อเพลงของเขาดูเหมือนว่าเขาจะเป็นตัวแบบอ่านร้องเพลงโดยตัวมีอะไรที่มันเป็นตัว R ต่อท้ายทุกข้อ อย่างเช่น cheers อันนี้และเอฟเฟกต์การฟังที่ผสมผสานกับออร่าบริสุทธิ์ของเขา
Chestnuts
จึงทำให้ทุกคนในแอปก็ร้องตามเนื้อร้องที่เขาร้องเลย รวมถึงเนื้อเพลงอื่นๆแทนด้วย
Just the two of us. We can make it if we try.
สองวันต่อมา สิบเอ็ด ธันวาคม เฮราโรอานี ได้repost ครึ่งหลังของปก Nat King Cole ของอนุชอธิตวัน และ หนึ่ง สาม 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 หก เฮรา สิบสอง ธันวาคม ผู้หญิงคนนี้คนเดิมก็ได้อัปโหลดคลิปของทั้งคู่ที่ร้องเพลง cover All I Want for Christmas Is You ของ Mariah Carey อีกครั้ง โดยในคลิปนี้จะมียอดวิวประมาณ เจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพันสองร้อย วิว และมีการหัวใจไปกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันหกร้อย หัวใจใน สี่ วัน
Merry Christmas.
Merry Christmas.
หลังจากนั้นไม่นานวิดีโอดังกล่าวก็ได้ถูก repost บน Facebook iFunny และ Twitter สิบห้า ธันวาคม TikTok Alexis Rene อ่านผิดขออภัยด้วยได้อัปโหลดคลิปของคุณอนุกที่ร้องเพลง Chestnut Roasting on an Open Fire ลงในเทมเพลตมีม Yeah I like to solve the puzzle
Yeah, I like to solve the puzzle.
All right, go ahead.
Chestnuts roasting on an open
นอกจากนี้แล้ว สิบห้า ธันวาคม TikTok เดบูลาฮัน แม็กแมน ได้อัปโหลด Fake Screen Recording และสร้างบัญชีปลอมใน Facebook ไปยังกลุ่ม I Love Christmas ซึ่งมีคำแคปชั่นของโพสต์ว่า ต้องการแบ่งปันวิดีโอที่สวยงามและอุ่นใจนี้ เพื่อนทามจดหมายของฉันจากอาร์เจนตินาที่ส่งมาให้ฉัน เขาพูดภาษาอังกฤษแทบไม่ได้ และตัดสินใจอัดเพลงคริสต์มาสแม้จะอุปสรรคด้านภาษาก็ตาม ขอปรบมือให้กับโทมัสให้หน่อยสิ และใน TikTok ก็ลงแบบนั้นเช่นกัน การแปลการอ่านออกเสียงที่หลากหลายของการร้องเพลงของคุณอนุปรากฏขึ้นในส่วนของคอมเมนต์ TikTok แต่ละรายการ โดยมีคำโดดเด่นสุดๆ ตามภาพนี้เลยครับ
มอบชีวิตต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจ Tonight the music seems so loud, I better
นั่นนี่คือ Chestnut Roasting on an Open Fire Guy Singing หรือ Anuc Atittawan ก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้ครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่มารับชมและรับฟังกัน หากผิดพลาดประการใดทุกสิ่งทุกอย่างไปก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้กันช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ รวมถึงการติดตามเพิ่มเติม อย่าง Discord TikTok Twitch จะมีลิงก์อยู่ที่ใต้คลิป ส่วนใครอยาก donate สามารถ donate มาได้นะครับ มีลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปเช่นกันส่งเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการ donate ครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ and see you guys next time. Happy New Year everyone. Bye bye.
Your time brings on by the shore.